วันนี้มีบอดี้การ์ดพิเศษมาเหรอคะ
บริการส่วนตัวเปล่า
ก็
คนเขาเห็นกันทั้งงานเลยค่ะลูก
ก็จริง ๆ หนูตั้งใจมาก ๆ เลย เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบด้วย เพลงมู่หลาน ใช่ หนูก็เลยแบบอยาก อยากให้เขาได้ลองมาดูหนู อะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อแต่ว่าเน่เน่ชวน
เขาหยุดงานเพื่อเราเลยไหมคะ
ใช่ เขาบอกเขา เขาก็เทออฟฟิศมาดู อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็ ก็เป็นขอบคุณมาก ๆ ที่ ที่มาดูค่ะ <chuckles>
แสดงว่าเน่เน่เป็นคนชวนเองว่าเอออยากให้มาดูโชว์วันนี้
ใช่ ๆ นาน ๆ ทีหนูจะชวน อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ แต่วัน
เออ
งานนี้สำคัญกับหนูมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ด้วย ด้วยชุดด้วย
อ่า
หน้าผมด้วยเพลงด้วยก็เลยแบบ
เออ
เออ
อยากให้เขาได้มาดู อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าต้องการกำลังใจพิเศษเพราะว่าเป็นโชว์ใหญ่คะ
อ่า
ด้วยค่ะ ด้วยด้วย
เออแต่เพราะ
ตอนซ้อมเขาก็ให้กำลังใจไม่ห่างเลยไหม
หนูไม่ค่อยได้ซ้อมที่บ้านเท่าไร <chuckles> ไม่ได้เห็น
เออก็แสดงว่าเขาก็ไม่เห็น
ไม่ค่อยได้เห็นใช่
ไม่เห็นวันนี้
ๆ
ตะกี้ได้มีการพูดคุยกันไหมแต่ว่าพอได้เห็นแล้ว
เออ
ไม่พูดอะไรเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่ชมเลยเหรอ
เขาไม่มีอวยมีฉีดยาเราเลยเหรอ
ไม่มี มีแต่บอกว่าเดี๋ยวจะไปเตะบอลนะ
แค่
อ่า
เออ <chuckles>
เอาแต่ตอนนี้ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ออกมาให้กำลังใจแค่หน้าหน้าเวที
ใช่ๆๆ
แต่เราก็แต่เขาก็ตามใจเราเหมือนกันนะ เราชวนเขาก็มาไม่ปฏิเสธเลย
ใช่ ใช่ ก็ขอบคุณที่มากันค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาดูในวันนี้
น่ารักไหมน่ารัก
อันนี้คือต้อง
ใช่
ผลัดกัน support หรือยังไงพี่เน่ในการให้กำลังใจกัน
อ่า
ก็แบบว่ามา เขาเรียกว่าไงอะ เรา เรา เราเหมือนเห็นครอบครัว เห็นแม่ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบมาดูเราก็ ก็จะดีใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นความรู้สึกดีใจ
เออเหมือนผู้ปกครองมาดูลูก
<chuckles> ใช่ ๆ ๆ แบบเราแสดงงานเวที อย่างเงี้ย เออ <chuckles> คนมาดูแบบแฟนคลับมาดูเราก็ดีใจ